วันนี้ มาทานข้าวที่คฤหาสน์อุดมเดช
ของจังหวัดสกล
ของจังหวัดสกลนครอยู่ที่ท่าแร่นะครับวันนี้ พากันทานข้าวเสร็จแล้วก็จะ เดินทางกลับบ้านนะครับตอนนี้มาทานข้าวก่อนครับผม ทานข้าวเสร็จก็จะกลับพรเจริญนะครับวันนี้นะครับผม ถนนทางก็ดีนะครับใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับผม ใครอยากไปเที่ยว ให้มาดูได้นะครับแถวๆนี้นะครับแถวสกลนครนะครับ
อันนี้คือกินข้าวเสร็จแล้วค่ะ ที่กินที่อยู่คฤหาสน์อุดมเดชคฤหาสน์เก่าแก่ของเมืองสกลนครอำเภอท่าแร่ค่ะ กินเสร็จแล้วเตรียมตัวจะกลับบ้านนะคะ ตอนนี้คือเตรียมตัวจะกลับบ้าน มีกาแฟ ข้าวหลายอย่างอยู่ ข้าว อร่อยอร่อยกันเลย ร้าน ร้านนี้ร้านที่ ตึกคฤหาสน์ อุดมเดชค่ะ กินเสร็จแล้วก็เตรียมตัวจะกลับบ้าน
กุญแจเก็บไปด้วย อะไรมาตอนนี้ก็ได้พอ
ตรงนี้คือประวัติ ประวัติของไอ้คฤหาสน์อุดมเดชนะคะ ประวัติ คลิกเข้ามาดูได้เลยค่ะ ประวัติของเขา
นี้กินข้าว
คือกินข้าวค่ะ นี่ ข้าวผัดกะเพราเนื้อไข่ดาว น้ำเปล่า น้ำจิ้ม อีกอันก็ ผัดกะเพราหมูไข่ดาว น้ำ น้ำลิ้นจี่ อร่อยอร่อย น้ำชาเขียว น้ำโกโก้ นี่คือสนามบินสกลนครนะคะ สนามบินสกลนคร มารอรับลูกชายลงจากเครื่องก่อนค่ะ นั่งรอเครื่องจะลงประมาณสองโมงสี่สิบค่ะ นี่เรามาถึงตอนสองโมงตรงตรงเป๊ะเลย อันนี้คือน้ำ ป้ายโฆษณาน้ำนะคะ มีน้ำหลายหลากหลายอย่าง น้ำอร่อยอร่อย น้ำกาแฟ น้ำผลไม้ น้ำอะไรค่ะ มีป้ายเมนูไว้ให้ดูค่ะ นี่คือประวัติ คลิกเข้ามาดูได้ค่ะ อ่านประวัติได้ หยุดอ่านได้นะคะ ประวัติของตึกอุดมเดชของตึกเก่าแก่ ประวัติคฤหาสน์อุดมเดช ของเก่า
ข้างๆก็เป็นร้านกาแฟ
ของแก่